สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้องัว งัวบ่มีหางพี่น้อง นี่ งัวตัวนี้บ่มีหาง แมงวันเต็มเลยครับ แมงวันเต็มหลังเลย บ่มีหม่องไล่ พู้นครับ แมงวัน แมงวันเต็มหลัง โอ้ งัวบ่มีหาง นะครับ เบิ่งหลังเพิ่น หลังเพิ่นมีแต่แมงวัน ครับ หางกุ่น เป็นงัวแม่ครับ หางกุ่นครับ ขี่รถกายมา มาพ้อบ่มีหางเลยลงมาเบิ่งครับ มีแต่แมงวันเต็มเลยครับ ครับ มีท้องบ่จักครับ ท้องใหญ่อยู่นะ จะเป็นงัวผู้ใดครับ พู้น ไล่แมงวัน ทรมานเด้นี่ แมงวันก็กัดครับ หางก็บ่มีไล่ครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ กายมาไม่เห็นแปลกๆ เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ งัวครับ